เอาหัวอาหารให้ให้น้องแจ๊ดกับน้องจอร์จน้องแจ๊ดกับน้องจ๊อบ น้องจ๊อบกับน้องแจ๊ดกินจ้า ให้อยู่ก็ไม่อยู่ สงสัยจะหิว อยู่ถึงสองทุ่มก็อยากออก ตอนกลางวันกินหัวอาหาร ตอนเย็นก็กินข้าว ให้อยู่ก็ไม่อยู่ หมาหลายลาง แบบว่า แบบว่ามันเห็นอ่ะคนไหนเลี้ยงข้าวมันก็จะวิ่งตาม พอเราปิดประตูนะ ให้กินข้าวช่วงหกโมงหรือทุ่มหนึ่งเนี่ย อ่ะก็จะให้นอนอยู่กับพวกนี้ พวกนี้มีอยู่สามตัวเนาะ เขาก็นอน ประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็แอบดู มันอยากจะออก มันอยากจะกลับบ้านมัน มันก็มีบ้านหลายหลัง คนนู้นให้กินคนนี้ให้กินมันก็รักเขาทุกคน กลางวันเขาจะมากินที่นี่นะ ก็จะเทหัวอาหารให้เขากินก็ให้นอนหลบแดดหลบฝนที่นี่ กลางคืนก็อยากให้นอนนะ ไม่นอน มีอยู่วันหนึ่งเขาอยากออก เขาออกไม่ได้เขาไปโกยต้นน่ะ แก้วเจ้าจอมเห็นตะลากสีขาวเลย น้องจ๊อบกับน้องแจ๊บเนี่ย มาอีกวันรุ่งขึ้นก็ไปโกยไอ้ต้นลีลาวดีอีกขังไว้นะนะ ทีนี้ก็ถ้าให้กินข้าวก็ส่งแขกเลย ถ้าให้กินข้าวเราก็ต้องส่งแขกเลย ไม่งั้นต้นไม้ตายมันโกย ต้องคอยนั่งเฝ้าไว้นะเนี่ย ไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันจะห่วงมันไม่ให้กิน มันห่วงบ้านมันไม่ให้เขามา ไอ้สองตัวนี้เขาจะแอบมา แอบมาบางทีก็ไปนอนหลบอยู่ตรงนู้นมันก็จะมีร่ม ไอ้ไอ้เจ้าไอ้ไอ้ตัวร้ายเนี่ยเขาห่วงเนี่ยนะเจ้ามู่เจ้าสุมู่เนี่ยเขาห่วงนะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวนี้เขาจะห่วง ตัวนี้เขาจะห่วงเขาร้าย ตัวเนี้ยเขาร้ายเขาจะห่วง เขาห่วงเขา กินให้อิ่มนะลูกกินให้อิ่มวันนี้อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวไปหิ้วน้ำมาให้กินก่อน เดี๋ยวไปหิ้วน้ำมาให้กินก่อน ไปหิ้วน้ำมาให้กินก่อน กินหัวอาหารก็ต้องกินน้ำเออ น้ำก็เอาน้ำถังโพลาริสนะเทให้กินเนี่ยอ่ะกินกินกิน น้ำถังโพลาริสนะ แถวนี้มันเป็นน้ำคือน้ำบาดาลเนาะ ก็เลยซื้อน้ำถัง น้ำถังโพลาริสให้กินเนาะ มันก็จะสะอาดหน่อย แต่ก่อนนี้เขาเป็นหมาก่อสร้างนะ ก่อสร้างเขาเอามาเลี้ยงตอนเด็กๆเนาะ พอเวลาเขาทำงานก่อสร้างเสร็จแล้วเขาก็ไม่เอาไป มันก็เลยไม่กลายเป็นว่าหมาไม่มีเจ้าของ โชคดีนะเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวเมียก็ลำบากเหมือนกันเดือดร้อนอีกทำหมัน ให้อยู่ก็ไม่อยู่ก็อยากให้มันอยู่นะมันก็น่ารักดีนะเจ้าสองตัวเนี่ย พอมันเห็นยายไก่กลับมาจากตลาดมันก็วิ่งรับเนาะ ช่วงบ่ายบ่ายช่วงช่วงเช้าสี่โมงถึงทุ่มสองทุ่มเขาก็ยังอยู่ที่นี่นะ แต่พอเวลาพอดึกๆมามันอยากจะออก ก็ต้องเปิดให้มันออกไม่รู้มันไปนอนไหน แล้วก็ถ้าถ้าอยู่นี่ก็สบายเนาะมียากันยุงจุดยากันยุงให้ไม่ค่อยมียุง กลางค่ำกลางคืนก็จะจุดยากันยุงให้นะ เอออยากให้อยู่ก็ไม่อยู่เนาะไอ้สองตัวเนี้ย มันจะกลัวไอ้ตัวนู้นไอ้ซูมูน่ะมันคอยกันท่าอยู่ เราก็คอยดูไว้เวลามันกินเดี๋ยวมันไม่ได้กิน ตอนกลางวันก็เทหัวอาหารให้เขากินค่ะ อันนั้นน้องดำพิการนะไปอยู่ที่กอตะไคร้เนี่ยน้องดำพิการนี่น้ำกินลูกนี่น้ำกินนี่น้ำกินอ่ะอ่ะอ่ะแล้วแล้วกินนี่ กิน กินแล้ว กินน้ำนี้ลูกกินน้ำนี้อ่ะ กินน้ำนี้อ่ะกินน้ำนี้อ่ะอ่ะ กินน้ำนี้อ่ะ กินน้ำนี้นะ กินไปไม่ต้อง กินไปลูกกินไป อ่ะไม่กิน ไม่กิน ทำไมไม่กินล่ะลูกทำไมไม่กินน้ำ อันนี้น้ำโพลาริสนะน้ำสะอาดนะอันนี้น้องดำพิการนะคะน้องดำพิการเดินไม่ได้ค่ะมาแอบนอนอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวกลางคืนก็ใส่กรง กินอ่ะกินกิน กินน้ำ กลางคืนก็ใส่กรงนะ ถ้าไม่เฝ้าไม่ได้กินนะเดี๋ยวไอ้สองตัวนะมันกันเดี๋ยวไอ้ซูมูมันกันท่าไม่ได้กินหรอก น้องจ๊อบกับน้องแจ๊บ หิว กลางวันก็ให้เขากินหัวอาหารมันก็จะง่ายหน่อยเนาะ กลางวันให้เขากินหัวอาหารก็จะง่ายหน่อย ตอนเย็นก็กินข้าว กลางวันก็กินหัวอาหาร อิ่มไหมอ่ะอิ่มไหม อือมีเยอะอยู่อ่ะกินให้หมดกินให้หมดอือ กินให้หมด กินให้หมดเลย กินกินกิน กินกินกินให้อยู่ก็ไม่อยู่ หมาหลายลาง น้องก็เป็นหมาหลายลางนะ โชคดีที่มีคนให้กินให้ทาน เนาะ โชคดีที่มีคนเลี้ยง ตอนเย็นเขาก็จะได้กินหลายบ้านอยู่ กินบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีเขาก็จะรักทุกบ้านนั่นแหละ ตีหนึ่งตีสองเขาก็มารออยู่หน้าประตูแล้ว มารอรับ แต่ให้เข้าบ้านไม่ได้หรอกตีหนึ่งตีสองอ่ะไม่มีคนอยู่อยู่แต่น้องหมาน้องแมวกลัวมันจะเข้าไปแล้วกลัวมันจะโกยต้นไม้ที่เวลาเราปลูกไว้เนี่ยกำลังงามเนี่ยมันมันตายนะวันนั้นมันโกยโกยแก้วเจ้าจอมนะเห็นแต่รากขาวเลยนะ เห็นแต่รากขาวเลยนะ น้องจ๊อบกับน้องแจ๊ดน้องจอร์จกับน้องแจ๊ดจ๊อบกับแจ๊บ น้องแจ๊ดน้องแจ๊ดน้องจ๊อบ อุ้ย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 รักใหญ่เลยอุ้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 ยรักใหญ่เลยตอนเย็นค่อยกินข้าวอีกมื้อหนึ่งนะ ตอนเย็นค่อยกินข้าวอีกมื้อหนึ่งนะรู้เปล่า รู้เปล่าลูกรู้เปล่า รู้เปล่าเราไปแอบดูแมวพิการกันดีกว่าเนาะ จะพาไปแอบดูแมวพิการเนาะ นี่แมวพิการอยู่นี่ น้องดำพิการอยู่นี่ นี่แมวพิการจ้าน้องแมวพิการอุ้ยมะละกอต้นนี้งามงาม นี่จำได้ไหมคะมะลิต้นนี้ยายไก่ไลฟ์สดอยู่ ตั้งหลายเดือน ออกดอกแล้วเป็นพุ่มเลย ออกดอกแล้ว ดอกมะลิไลฟ์สด ต้นมะลิยายไก่เอาไปไลฟ์สดบนบ้านตั้งหลายเดือนนะ อันนี้ต้นตะไคร้นะคะ นี่เขาอิ่มแล้วเขาก็จะมาหลบแดดอยู่ตรงนี้ค่ะ หลบหลบแดดหลบความร้อนฝนไม่ตกก็สบาย กำลังงามเลยนะปลูกต้นมะม่วงปลูกต้นนะมะเขือพวงมะเขือเปราะเนี่ย กำลังงามเลยค่ะสวยงาม น้องจอร์ดกับน้องแจ๊ด นอนซะลูกนอนซะนอนซะนอนนะ นอนนะ กินอิ่มแล้วก็นอนตอนเย็นก็กินใหม่นะ ตอนเย็นก็กินใหม่นะ อืมเก็บ อันนั้นก็น้องซาร่าน้องซาร่าน้อยเนี่ยน้องซาร่า นี่น้องซาร่าเดินด้มเดียมด้มเดียมอยู่น้องซาร่า เก็บไม่กินก็เก็บอิ่มแล้วน้องเขาอิ่มแล้ว น้องเขาอิ่มแล้วนะคะ เฮ้ยมาทำไมเนี่ยคลิป คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะยังยังอีก ยัง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ